สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ ไปเจอโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งนะครับ เป็นโพสต์ที่อ่านแล้วนะครับ ประทับใจมากๆนะครับ เป็นเรื่องของสุนัขนะครับ ก็วันนี้คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ ก็จะเอาบทความสั้นๆนะครับ มาแปลนะครับ แล้วก็รับฟังนะครับ เนื้อหาที่ฟังแล้วต้องเรียกว่าสะเทือนใจนะครับ เป็นเรื่องของสุนัขนะครับ พันธุ์พิทบูลนะครับ ที่ยอมตายนะครับ เพื่อเจ้าของทำให้ผมคิดนะครับ ไปถึงสุนัขทรงเลี้ยงนะครับ ของล้นเกล้ารัชกาลที่หกนะครับ หรือย่าเหลนะครับ เดี๋ยวเราเอาเรื่องทั้งสองเรื่องนะครับ มาดูนะครับ จุดร่วมกันนะครับ ว่าในความหมายนะครับของคนที่รักสุนัข คนที่มีความผูกพันกับสุนัขนะครับ เขาคิดอย่างไรนะครับ มาดูเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นบนจอนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาแปลไปด้วยกันนะครับ บทความบอกว่า Ginger the pit bull saved her human, a mother and her daughters from a cobra in Russia นะครับ Ginger นะครับ ก็คือชื่อของสุนัขพิทบูลตัวนี้นะครับ หรือถ้าเป็นไทยนะครับ ก็แปลว่าเจ้าขิง หมาพิทบูลตัวนี้นะครับ ได้ save นะฮะ save ได้ช่วยชีวิตมนุษย์นะครับ her ในที่นี้ก็คือเป็นสุนัขเพศเมียนะครับ ก็จะเป็นแม่นะครับ แล้วก็ลูกสาวจากงูเห่านะครับ เหตุเกิดในประเทศรัสเซีย According to the daughter, Ginger sustained nine snake bite marks นะครับ According to นะครับ the daughter นะครับ ก็จากคำบอกเล่านะครับของลูกสาวเจ้าขิงนะครับ sustain nine snake bite marks นะครับ sustain ในที่นี้นะครับ แปลว่าสนับสนุนนะครับ ค้ำจุน รับภาระนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายนะครับ ก็จะแปลว่ารับแทนนะครับ รับภาระแทน ก็จะมีรอยนะครับ เป็นรอยเขี้ยวงูกัดนะครับ อยู่ เก้ารอยนะครับ sustain อีกความหมายหนึ่งที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ เป็นคำนามนะครับ เป็นคำ sustainability นะครับ หรือความยั่งยืนนั่นเองนะครับ During the last moments of her life ในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเจ้าขิง she only looked at her human wagging her tail the whole time แล้วก็หลังจากที่ได้รับพิษงูแล้วนะครับ ในวาระสุดท้ายของเจ้าขิงนะครับ สิ่งที่เจ้าขิงทำนะครับ ก็มองนะครับมาที่มนุษย์ที่เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ยังกระดิกหางตลอดเวลา Ginger's loyalty and bravery are a story that deserves to be shared นะ Loyalty นะครับก็คือความภักดีและความกล้าหาญนะครับ bravery ของเจ้าขิงเป็นเรื่องราวซึ่งสมควรจะได้รับการแบ่งปันการแชร์ออกไปนะครับ สมควรจะได้รับก็คือ deserves นะ Dogs are not just pets, dogs are family นะครับเขาก็บอกว่าสุนัขนะครับไม่ได้เป็นแต่เพียงสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่เป็นสมาชิกของครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็จบนะครับบทความว่า don't act heartlessly after reading this post นะครับ act ก็คือการกระทำนะครับ ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็น react นะครับ ก็คืออย่า react นะครับ หรือมองข้อความนี้นะครับ อ่านไปแล้วก็ไม่ act ไม่ทำอะไรเลยนะครับ อย่า don't act heartlessly นะครับ heart แปลว่าหัวใจนะ heartless ก็คือไร้หัวใจ หรือไม่มีหัวใจนะครับ อย่านะครับทำในสิ่งที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะครับ อ่านไปนะครับ หลังจากอ่านนะครับ โพสต์โพสต์นี้นะครับ Let step up and do our part for that noble dog ก็ให้เรานะครับ step up นะครับ ให้เราคิดเรื่องราวเหล่านี้นะครับ จะเป็นอุทาหรณ์อะไรเราได้บ้างนะครับ Let step up our mind นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือว่าให้ยกนะครับ ให้ยกความรู้สึกนะครับ จากเรื่องราวที่เป็นเรื่องของความภักดีของความกล้าหาญนะครับ ของสุนัขตัวหนึ่งนะครับ ที่บางคนอาจจะมองนะครับว่าไม่ได้มีค่าอะไรนะครับ and do our part for that noble dog นะครับ ให้เรานะครับมีส่วนร่วมนะครับในการนำเสนอนะครับเรื่องราวดีๆของ noble dog นะครับ noble นะครับเป็นเกียรติยศสุนัขที่มีเกียรตินะครับ noble dog นะครับ แล้วเขาก็ทำลงท้ายนะครับว่า respectfully to brave pitbull นะครับ ขอแสดงความนับถือนะครับกับพิทบูลที่กล้าหาญนะครับทำให้ผมนึกถึงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือย่าเหลนะครับ ย่าเหลนั้นเป็นสุนัขทรงเลี้ยงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่หกนะครับ ซึ่งก็มีอนุสาวรีย์นะครับ ก็เป็นอนุสาวรีย์นะครับที่บ่งบอกนะครับถึงความผูกพันนะครับ ระหว่างพระมหากษัตริย์ ที่ได้รับเลี้ยงนะครับย่าเหลสุนัขนะครับที่ มีประวัตินะครับว่าเกิดใน เรือนจำนะครับ ที่นครปฐม ย่าเหลเป็นสุนัขที่ฉลาดแสนรู้แล้วก็ช่างประจบนะครับคอยถวายความจงรักภักดีพระเจ้าอยู่หัวนะครับเสมือนเป็นทหารรักษาพระองค์นะครับทำให้รัชกาลที่หกนะครับโปรดปรานอย่างยิ่ง หากราชบริพารคนใดแต่งกายไม่เรียบร้อยเนี่ยก็จะถูกย่าเหลกัดต่อหน้าพระที่นั่งนะครับ ก็ว่ากันว่านะครับ สร้างความละอายนะครับแล้วก็เจ็บแค้นแก่ผู้ถูกกัดนะครับ ย่าเหลนะครับ ได้ถูกพูดถึงนะครับว่าชอบหนีไปเที่ยวนะครับเป็นประจำแล้วก็หายตัวเป็น ระยะเวลานะครับนานๆอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ ออกตามหานะครับอยู่หลายครั้งภายหลังนะครับก็ทรงให้ทำป้ายแขวนคอบอกว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มีผู้ใดพบเห็นนะครับแล้วนำย่าเหลที่ชอบหนีเที่ยวนะครับกลับมาได้เนี่ยก็จะได้รับ พระราชทานรางวัลนะครับ ย่าเหลนะครับในที่สุด ก็ โดนยิงนะครับเสียชีวิต ชื่อย่าเหลนะครับพระองค์ทรงตั้งจากชื่อตัวละครเอกนะครับ เอมิล ยาเล่ จากบทละครฝรั่งเศสเรื่อง My Friend Jale นะครับ ซึ่งพระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์แปลเป็นละครภาษาไทยนะครับชื่อมิตรแท้ และยังทรงพระนิพนธ์ละครพูดนะครับ เรื่องเพื่อนตายตามเค้าโครงภาษาอังกฤษด้วยนะครับ หลังจากย่าเหลได้จากไปนะครับพระองค์ก็ได้ทรงแต่งนะครับโคลงที่ ยาวมากเลยนะครับแสดงถึงความรู้สึกนะครับ ก็มีอยู่ ช่วงตอนหนึ่งนะครับ ที่จะอ่านให้ฟังนะครับ ทรงพระราชนิพนธ์นะครับบท กลอนนี้นะครับว่า เพื่อนม้วยมอดด้วยมือทุรชนเอารูปคนสวมใส่คลุมใจผี เป็นคนจริงหรือจะปราดซึ่งปราณี นี่รากสดอัปรีปราดเมตตา มันยิงเพื่อนเหมือนกูพลอยถูกด้วย แทบจะม้วยชีวังสิ้นสังขา จะหาเพื่อนเหมือนเจ้าที่ไหนมา ช้ำอุราอาลัยไม่วายวัน เมื่อยามมีชีวิตสนิทใจ ยามบรรลัยลับล่วงดวงใจสั่น ด้วยอำนาจจงรักภักดีนั้น ขอให้เพื่อนขึ้นสวรรค์สำราญรมนะครับ ก็เป็นเรื่องราวสองเรื่องนะครับความน่ารักความซื่อสัตย์นะครับของสัตว์เลี้ยง ตอนที่ผมอายุสิบห้า นะครับ ได้เคยร้องเพลงนะครับตอนนั้นไม่ได้รู้นะครับว่า ย่าเหลนั้นมีเรื่องราวนะครับอย่างไรแต่ทราบว่าเป็นสุนัขทรงเลี้ยงแล้วก็ถูกยิงตาย นะครับแล้วมีอนุสาวรีย์นะครับ ได้ปั้นเอาไว้เป็นเครื่องระลึกถึงนะครับมีเพลงของย่าเหลนะครับผม พยายามที่จะหานะครับก็หาไม่เจอนะครับแต่จำได้ท่อนเดียวนะครับที่เป็นท่อนเริ่มเลยนะครับ ในตอนอายุสิบห้าปีนะครับก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้นะครับ เพลงนะครับก็จะร้องว่า ยาเล ซื่อสัตย์มาแสนฉลาด จงรักภักดีเจ้าแผ่นดิน แล้วก็หลังจากนั้นจำไม่ได้นะครับ ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้นะครับเป็นวัน ฉัตรมงคลนะครับก็นำเรื่องราวดีๆนะครับของความรักระหว่างมนุษย์นะครับกับสัตว์ที่มีความผูกพันเป็นความรักนะครับที่ ในหนังสือ How to Make Friends and Influence People นะครับของ แคเนกี้นะครับได้พูดถึงความรักนะครับ ระหว่างสุนัขกับมนุษย์นะครับว่าเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ Love without condition นะครับคุยเฟื่องเรื่องภาษาพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ